ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำสองคันนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คันแรกจะเป็นคูโบต้า L L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ราคาเบาๆนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้มาดู <coughs> คันต่อไปนะครับ คันนี้จะเป็น ฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ ที สาม ตัวเต็ม คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เป็นใบอินวอยนะครับ คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ส่งฟรี สามร้อย กิโลเหมือนกันนะครับ ลองดูคูโบต้าก่อนนะครับ คันนี้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลัง เป็น ตัวท็อปของ รุ่น สี่สิบห้า นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น ก่อนที่จะเป็น ดี อ่า สี่สิบเจ็ด นะครับ ไฮดรอลิก ขึ้นลงเร็วนะครับ อืม กับเครื่องเดิมนะครับ หางก็ขึ้นลงปกตินะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่อง Direct Injection ผานก็เป็นผานตาช้างนะครับ เดี๋ยว เก็บสีให้นะครับ จับใส่มานะครับ ไม่ <laughs> ได้ตั้งหางนะครับ เออ
ฝากหน่อย
จ้ะสวัสดีอะไร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ วันนี้ฝนตกเยอะนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดันให้ดูมากนะครับ ยางหน้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังประมาณ อ่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ดอกสูง ยางแก้มยังดีอยู่ หม้อหม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม ไม่มีไอระบายนะครับ ไม่เป็นไรครับขึ้นโคกขึ้นโคกขยับหน่อย อันนี้รถตามสภาพยางหลังก็สวยอยู่ฮะนะครับล้างดอกสวยใบผ่านใบ เต็มอยู่ทั้งห้าใบนะครับคัดท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับคัดท้ายเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่กับใบไอใบคัดท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ล้อแน่นนะครับลูกปืนแน่น ชุดโฟวินก็แน่นนะครับตอนนี้ก็จะมี ซีลเพลาตั้งรั่วนะครับซีลล้อ ซีลล้อแห้งอยู่นะครับก็มีซีลคอตั้งรั่วสองข้าง ใยหมูก็แห้งดีนะครับ ใต้ท้องก็แห้งดีนะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับตัวนี้ ไฟดันก็ยังพอมี ไฟติดนะครับสปอตไลท์ไฟหน้า ฝั่งนี้ก็ แน่นนะครับเขาเพิ่งแกะซ่อมซีลมานะครับก็มีแค่รั่ว โฟวินกับล้อแน่นนะครับลูกปืน มีซีลคอตั้งรั่วสองข้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเก็บทำให้ก็ได้นะครับ ใต้ท้องก็แห้งดีนะครับ สีสันตัวรถดีนะครับ สีไม่ค่อยสวยนิดนึง ราคาเบาๆนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด อ่า ดี ไอ Special Spotlight ติด อ่าไฟนี่ยังไม่ได้ต่อให้ครับไอไฟท้ายผมใส่ให้ใหม่ พี ที โอ ใช้งานได้นะครับ ไอท่อนท้ายไม่มีรั่วนะครับ ท้ายไม่รั่ว พี ที โอ ใช้งานได้ ใบผานก็ เต็มนะครับใบใหม่ ใบยังสภาพดีอยู่นะครับห้าใบ คัดท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมีออกเชื่อมมานิดหน่อยเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ตอนนี้ที่เห็นรถซึมก็มีแค่ซีลกระบอกใบมีดแล้วก็ซีลเพลาตั้งสองสองข้างนะครับก็ ท้ายก็แห้งดี มาชมคันต่อไปอ่ะคันนี้เล่มทะเบียนมีครบนะครับ คันต่อไปนะครับคันนี้ ฟอร์ด หกพันหก นะครับ คันนี้เก็บสีเก็บสภาพ อ่าฟืนไฟติดครบนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้ หกพันหก ที สาม คันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำบูชคันหน้าเปลี่ยนลูกหมากไอ เปลี่ยนลูกหมากให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ราคานี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเก็บสีเก็บสภาพ ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวลอง ไขดูนะครับ คันนี้แรงๆเลยนะครับ วันนี้โชว์แค่รอบเดียวนะครับ <laughs> มันเละนะครับขี้เกียจล้าง อ่าแต่ตัวนี้กำลังดีนะครับ เครื่องแรงดี ฟืนไฟสติ๊กเกอร์ติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยเบานะครับตัวนี้ลูก พวกบูทพวกไอ้ ลูกหมากคันหน้าเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ ราคาเบาๆคันนี้เป็นใบอินวอยนะครับใบซื้อขายจากทางบริษัท รถเขาเดียวเวลาเปียกก็ลื่นนิดหน่อยนะครับ แรงดีเลยทีเดียวนะครับ หกพันหก ที สาม นะครับสวยๆเก็บสภาพเก็บสี ให้พร้อมใช้เลยนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ หกพันหก ที สาม นะครับ เครื่อง ที สาม เสื้อเรียบ ที สาม แบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับสปงสปอตไลท์ติดครบนะครับ พวกบูทพวกอะไรผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอระบายนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ ยางเยิงสวยนะครับ ยางหลังนี่ ยางดอกเต็มอยู่นะครับ ฐานก็ห้าใบนะครับ สปงสปอตไลท์ครบ ท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ อ่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ฝากเบอร์ทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ Special คันนี้ อ่า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ อืม คันนี้ราคาก่อนปรับสภาพราคาเบาๆนะครับ พวกโฟวินอะไรปกตินะครับ แน่นดีอยู่นะครับ ไม่หลวมล้อหน้าไม่หลวมนะครับ เครื่องเกียร์แน่นอยู่นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนเป็นใบอินวอยนะครับ อ่า คันนี้ก็สามารถเอาไปทำเล่มได้นะครับ พอราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งทั้งสองคันนะครับ พร้อมใช้ทั้งสองคันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ